สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะมาดูพัฒนาการของต้นมะเขือที่ต่ายได้ปลูกอยู่ในกระถางค่ะ จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะว่ามะเขือของต่ายนะคะ แตกยอดใหม่ออกมานะ งามมากค่ะทุกคนจากเดิมนะ ต้นมะเขือของต่ายจะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ ก็ใบจะมีปัญหานะคะ ใบเหี่ยวเฉา เป็นรูมีหนอนเจาะนะคะ มีแมลงรบกวนเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ คือสิ่งที่เจอก่อนหน้านี้นะคะ แต่กิ่งหลังๆนะคะ ยอดที่แตกมานะคะ นี่เขาดีขึ้นค่ะทุกคนนี่คือยอดที่แตกมานะ นี่คือต้นเดียวกันนะคะ ทุกคนต้องให้ดูอย่างนี้เลยนะว่า นี่เป็นต้นเดียวกันนะ ต้นมะเขือที่โทรมๆแล้วเพื่อนๆอย่าเพิ่งท้อนะมะเขือเนี่ยเวลาที่เราปลูกเนี่ยเขาสามารถอยู่กับเราได้เป็นปีเลยนะคะมะเขือเปราะมะเขือยาวพวกนี้เนี่ยอยู่กับเราได้เป็นปีค่ะ ถ้าเราเห็นเขาโทรมเหี่ยวเฉา เราอย่าเพิ่งท้อนะคะ มันมีวิธีการที่จะทำให้เขาเนี่ยแตกยอดแตกกิ่งใหม่ออกมานะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะเป็นใบใหม่ที่มีความอุดมสมบูรณ์แบบนี้เนี่ยกำลังจะเริ่มออกดอกแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนนะ นี่ค่ะ เป็นต้นเดียวกันนะคะ เป็นต้นเดียวกันเนี่ยกิ่งที่เขาแทงยอดออกมาใหม่นะคะ ต้องบอกว่าเขาจะแทงขึ้นมาเองตามธรรมชาติค่ะ แต่ว่าเราจะต้องกระตุ้นแล้วก็บำรุงเขานะคะ วิธีการไต่ทำอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันค่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะนี่ค่ะ ดอกนะคะ ดอกเขาออกมาแล้ว ทางนี้ก็ออกดอกแล้วนะคะ ก็คือมีพัฒนาการที่ดีมากขึ้นนะคะสำหรับต้นมะเขือ ซึ่งเป็นมะเขือที่ไต่ปลูกอยู่ในกระถางนะคะ นี่คือลำต้นเขา จะเห็นได้ว่านี่คือต้นเดียวเลยนะคะนี่ค่ะ ต้นนี้เลยนะคะ ต้นเดียว เอียงหน่อยนะทุกคน <laughs> มันเอียงเอียงหน่อยนะ มันก็เอียงเอียงไปตามทิศทางของมันเนาะ เนี่ยค่ะ ใบใหม่แตกออกมาดีนะคะ ใบเก่ามีปัญหา เดี๋ยวให้ดูอีกต้นหนึ่งนะคะ อีกต้นหนึ่งก็คือมีปัญหาเหมือนกัน แล้วต่ายก็พยายามบำรุงนะคะ ปรากฏว่าเขาก็แทงยอดใหม่ให้เราแล้วนะคะ แล้วยอดนี้เนี่ยแทงยอดใหม่ออกมานะคะ ยอดนี้เดี๋ยวเขาก็จะสูงชะลูดขึ้นมานะคะ เป็นเหมือนต้นหลักอีกต้นหนึ่งเลยนะคะไต่เชื่ออย่างนั้นเลยนะ เพราะว่าสังเกตมาจากหลาย ๆ ต้นที่ได้ปลูกแล้วนะคะ มะเขือเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ เขาจะแทงยอดใหม่ออกมานะคะ ยอดเก่าๆที่โทรมๆเนี่ยก็ยังอยู่ นะ เพียงแต่ว่าเราจะต้องอดทนหน่อยนะ ใช้เวลาหน่อย แล้วก็ ให้รู้ไว้เลยว่ามะเขือเขาไม่ตายง่าย ๆนะคะ เขาก็อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไปเหมือนกันค่ะทุกคน เขาก็พยายามดิ้นรนตัวเองเนาะ เราก็ต้องบำรุงช่วยเขานะคะ วิธีการที่แต่ทำเลยนะ อย่างแรกนะคะ เวลาที่เราเจอปัญหาต้นมะเขือเปราะโทรมๆเนี่ยนะคะโทรมๆเหี่ยวๆใบมีปัญหาอย่างนี้นะคะ อย่างแรกเลยคือต่ายจะเด็ดใบที่มีปัญหาหนักๆออกเลยนะคะ เด็ดทิ้งเลย เพราะไม่รู้ว่าจะบำรุงเขาต่อไปทำไม มันก็จะแย่งสารอาหารจากใบอื่นๆ เนี่ยใบที่มีปัญหาแบบนี้ เราเด็ดทิ้งเลย ใบที่มีปัญหาหนักๆนะคะ เด็ดเลยค่ะเนี่ยใบอย่างเงี้ยเด็ดเลย เนี่ย โทรมๆขี้เหร่มากแบบนี้นะคะคือมีปัญหาหนักมากนะ เราก็เด็ดออกแต่อย่าให้ สมมุติเพื่อนๆมีปัญหาแบบเกือบแบบเยอะอะเกือบทุกใบอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้เด็ดออกทุกใบนะทุกคนเราก็ต้องทิ้งใบไว้ให้พืชสังเคราะห์แสงด้วยนะคะเราก็เลือกเอานะ นี่ค่ะ เนี่ยใบโทรมๆแบบนี้นะคะเราจะเด็ดออกนะคะ ต้นนี้ก็ยังมีอยู่นะคะแม้ว่าจะแตกใบใหม่ออกมาเยอะแล้วนะคะนี่คืออย่างแรกที่จะทำนะคะ เจอใบที่มีปัญหาเด็ดออกเลย ช่วงนี้แมลงกำลังบินนะคะ นี่เห็นไหมเพื่อนๆนี่ เขากำลังบินมา โอ้ไปตอมดอกแล้วค่ะนี่เดี๋ยวก็จะเกิดการผสมพันธุ์นี่คือธรรมชาติเลยนะ นี่ค่ะขอนอกเรื่องแป๊บหนึ่งนะคะกลับมาเข้าเรื่องของเราต่อนะคะก็คือต่ายจะเด็ดใบที่โทรมๆออกนี่คืออย่างแรกที่จะทำ นะคะนี่เลย ใบพวกนี้นะคะก็ทิ้งเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะขอวางไว้ตรงนี้ก่อน อย่างที่สองนะคะต่ายจะฟื้นฟูต้นมะเขือนะคะด้วยการพรวนดินใส่ปุ๋ยแล้วก็รดด้วยน้ำหมักที่มีค่ะ อย่างที่สองนะคะเราก็ต้องมาดูนะว่า ดินเนี่ยเป็นยังไงแข็งไปหรือเปล่านะคะ มีปัญหาหรือเปล่านะคะเราก็ต้องมาพรวนนะ ถ้าดินไม่ได้แข็งไปนะคะมันแห้งไปแบบความชื้นไม่มีหรือเปล่า เติมปุ๋ยหรือยังเราก็ต้องดูนะคะว่าปุ๋ยเนี่ยเราได้เติมครั้งล่าสุดเมื่อไหร่นะคะอันนี้คือพรวนดินแล้วนะคะต่อไปแต่ก็จะเติมปุ๋ยค่ะ เติมปุ๋ยนะคะแต่ก็จะใช้เป็นปุ๋ยขี้วัวที่ผ่านการหมักแล้วเท่านั้นนะคะทุกคน เน้นย้ำนะคะว่าจะต้องผ่านการหมักแล้วเท่านั้นนะคะ ก็เติมลงไป เราจะเติมขี้วัวอย่างเดียวหรือจะเป็นขี้วัวผสมกับเศษผักเศษเปลือกผลไม้ที่เพื่อนๆมีก็ได้นะคะหรือผสมกันกับเปลือกไข่ก็ได้นะคะ วิธีการไม่ยากเนาะ เติมปุ๋ยนะคะหลังจากนั้นเราก็พรวนเขาด้วยนะคะกลบปุ๋ยไปด้านล่างหน่อยนะคะพรวนให้ปุ๋ยเนี่ยได้ซึมลงไปด้านล่างให้พืช ได้ดูดซึมสารอาหารให้รากฝอยได้เจอปุ๋ยนะคะ สเต็ปต่อไปค่ะสิ่งที่ต่ายใช้เป็นประจำเลยในการฟื้นฟูต้นพืชต้นผักที่โทรมหรือเหี่ยวเนี่ยต่ายจะใช้ EM มาช่วยในการฟื้นฟูนะคะ ต่ายก็ได้เตรียมน้ำลงในบัวรดน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นนะก็เอา EM ค่ะทุกคน EM เนี่ยเป็น น้ำหมักที่ต่ายมองว่าช่วยเรื่องการฟื้นฟูได้ดีมากๆเวลาต้นโทรมเนี่ยแล้วเราไปใช้อะไรที่มันแรงๆจนเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้พืชนั้น อืดสารอาหารหรือว่าน็อกยิ่งกว่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นต่ายเลยเลือกใช้ EM หลายๆครั้งนะคะในการฟื้นฟูแล้วก็เห็นว่าต้นพืชต้นผักให้การตอบรับที่ดีนะคะก็จะใส่ไป ไม่ได้เยอะมากนะทุกคน คนๆให้เข้ากันนะคะ คน แล้วก็ราดรดไปได้เลยค่ะ แล้วก็ใจเย็นๆนะคะ คือเราก็ต้องรอเวลานะ ไม่ได้หมายความว่ารด EM ไปครั้งหนึ่งแล้วก็คือจะฟื้นฟูเลยนะทุกคน ตอนแรกต้นมะเขือ2ต้นนี้เนี่ยโทรมมากๆนะคะ โทรมมากๆ แต่ว่า เขาไม่ได้จะตายอะเนาะ เพราะว่าต้นเขาไม่ได้เหี่ยวเฉาเพียงแต่ว่าใบเขามีปัญหาค่ะทุกคน ใบมีปัญหาเยอะมากเลย จนบางทีต่ายเองก็เริ่มท้อแล้วว่าไม่รู้เขาจะรอดให้หรือเปล่านะคะ แต่พอบำรุงไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็รอดให้แล้วก็แตกใบใหม่ออกมาอย่างที่ต่ายได้ถ่ายให้ดูนะคะ เราก็จะรดไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนที่อยากจะเสริมเพิ่มเติมก็คือเวลาที่ต้นมะเขือเปราะของเรามีปัญหาเนี่ย ถ้าเพื่อนๆมี ไอตัวน้ำส้มควันไม้นะคะ ให้ใช้ร่วมด้วยนะ เอามาฉีดพ่นนะคะ ผสมกับน้ำประมาณ1ลิตร เทใส่ฟอกกี้นะคะ น้ำส้มควันไม้ประมาณ3ช้อนนะ แล้วก็ฉีดพ่นไปที่บริเวณใบที่เขามีปัญหานะคะ ก็จะช่วยลดปัญหาเรื่องของแมลงหนอนศัตรูพืชต่างๆ ที่จะมารบกวนมาทำลายต้นพืชเราด้วยค่ะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นวิธีการฟื้นฟูต้นมะเขือเปราะนะคะ มะเขือเปราะที่ปลูกอยู่ในกระถางนะทุกคน แม้ว่าจะโทรมในบางช่วงนะคะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งท้อใจนะคะ วันนี้มาถ่ายพัฒนาการให้ดูเนาะว่ามะเขือเปราะของต่ายเองเนี่ยก็เคยผ่านการโทรมมาก่อนนะคะ เราก็พยายามฟื้นฟูกันอยู่นะคะ เนี่ยต้นที่ถ่ายให้ดูก็คือเป็นต้นที่มีปัญหาทั้งนั้นเลยนะ ที่ต่ายแยกออกมาบำรุงดูแลนะคะ เนี่ยแยกออกมาเลย นะคะเป็นต้นที่โทรมแต่เขาไม่ตายนะ ก็คือเราพยายามดูแลอยู่ค่ะ เอาละค่ะ ใครมีคำถามนะคะ ก็สามารถส่งคำถามเข้ามาได้นะคะ ใครสงสัยตรงไหนอยากจะให้ต่ายตอบคำถามเรื่องใดนะคะ พิมพ์คอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ